สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับผม อ้าวคลิปนี้ครับผมกลับมา ชมบรรยากาศฝั่งนี้กันต่อนะครับฝั่งของโกเบโก้ เอส เค สองร้อย ที่ติดลมอยู่ที่ กลางทุ่งนานะครับ บ้านหนองหัวช้างตำบลปะไทลินอำเภอ ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้ ภารกิจดุเดือดสุดมันครับ คลิปที่ผ่านมา ฝั่งนู้นครับ ฝั่งของโกเบโก้ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ เข้ามาทำการกู้รถเกี่ยวข้าว นะครับ เจ้า เอช เค หนึ่งสี่ศูนย์ นี่มาจาก อำเภอห้วยแถลงครับบุรีรัมย์ แล้วก็ รถเกี่ยวข้าวนี้มาจากจังหวัดชัยนาท เอ๊ะห้วยแถลงนี่น่าจะขึ้นนครราชสีมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับผม ถ้าคลิปที่แล้วถ้าพูดผิดไปนะครับก็ต้องขออภัยด้วย นี่มาดูฝั่งนี้กันต่อ ในช่วงเวลาที่เขาดึงกันฝั่งนู้นครับฝั่งนี้ก็ดึงกันเช่นเดียวกัน สภาพก็อย่างที่เห็นนะครับไม้ไม่พอครับมิดแท็กอีกแล้วครับ สำหรับเจ้า เอช เค สองร้อยคันนี้ มิดแท็กเลย รถขุดจิ๋วก็เดินบนไม้เช่นเดียวกันครับ น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะรถขุดจิ๋ว ลงจากไม้ก็ติดเหมือนกันละครับ ลูกกำลังมาช่วยแม่อยู่ตอนนี้ ตอนที่เกี่ยวกันนะครับ ตรงกีเกี่ยวกันดึงเนี่ย คัน คันที่ดึงนี่ก็ จะลงเช่นเดียวกันนะครับ ดีแต่ว่าอยู่บนไม้อยู่ตูดลงนิดนึงมุดดินนิดนึง นะครับแต่คันนี้นี่ลงไปอีกหลังจากที่ขึ้นมาเห็นแท็กหมดแล้ว ก็มิดแท็กอีกแล้วครับ ยังไม่ปลอดภัย ยังอยู่ใน อาการน่าเป็นห่วงอ้าวอ้าวลงแล้วครับลงแล้วครับ รถขุดจิ๋วครับ โอ้โหโอ้ โอ้ เกือบไปครับ เกือบไปเหมือนกัน อ้าวจิ้มดูก่อน นี่ครับ นี่คือหน่วยกู้ภัยคันที่หกนะครับโกเบโก้คันนี้ ลงอย่างที่เห็นเลย นี่เลย ข้างนี้ไม่เท่าไหร่ ข้างโน้นมิดด้ามไปแล้วครับ มิดแท็กไปแล้ว ตูดถึงพื้นเลย ตูดถึงพื้นเลยครับ แต่ว่ายังไม่เปื้อน เละหมดเลย อยู่บนท่อนมะพร้าวสองสามท่อน ท่อนนี้หักแล้วครับ ถ้าหักแล้วก็เหมือนไม่ได้อยู่ นี่ทางฝั่งของรถขุดจิ๋วครับมาหาไม้ครับ นี่เป็นสภาพล่าสุดตอนนี้เลย นะครับ ของทีมงาน พีรณัฐการโยธานะครับทีมงานเสียชัยคันนี้ ข้างหลังนั้นทีมงานของ กำนันดอน ไปไปมามานี่จะลงด้วยกันทั้งหมดแล้วครับ น่ากลัวมาก อันตรายมากครับ ถ้าลงอีกคันนี้ก็ยุ่งเลย ส่วนเจ้าฮิตาชินะครับไปอยู่ข้างบนแล้ว เดินออกไปได้ ฝั่งนู้นโกเบหนึ่งสี่ศูนย์ก็กำลัง ไต่บนท่อนซุงนะครับท่อนมะพร้าวเนี่ยกลับขึ้นฝั่ง เพื่อที่จะไปดึงรถเกี่ยวอีกคันหนึ่งครับห่างจากนี่สองกิโลเดี๋ยวผมจะพาตามไปดู ในคลิปนี้ผมก็เลยมา ชมบรรยากาศในช่วงเวลานี้ก่อน เราจะไม่เห็นทีมงานนะครับผมเห็นแต่รถขุดจิ๋วเพียงคันเดียวเพราะว่าทางทีมงานเนี่ย ไประดมกำลังนะครับตัด ต้นมะพร้าวอยู่ในหมู่บ้านครับ เดินหาไม้ครับ หาไม้มาลองแล้วก็จะ เดินเข้าไปให้ถึงตัวพี่ใหญ่นะครับ เดินเข้าไปให้ถึงตัวแม่นะลูกลูกมาช่วยแม่ ไปขุดดินออกอีก ให้เห็นแท็กอีกนะครับ ดูจากสถานการณ์ครับผม เกมยาวหนังชีวิตแน่นอน เดือดยิ่งกว่า มวยไทยเจ็ดสีครับ เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้ว ดูสิจะเข้ามาถึง แม่หรือเปล่าสำหรับลูกแบ็คโฮคันนี้ จิ้มไปนี่มิดเลยครับเพราะว่าตรงนี้นี่เป็นจุดที่ เจ้าฮิตาชิก็จะจมเช่นเดียวกันนะครับ ท่อนมะพงท่อนมะพร้าวเนี่ยหักหมด ใครที่ติดตามมาตลอดเนี่ย ตั้งแต่ แรกๆจนถึงช่วงเวลานี้นี่ ก็จะรู้เลยครับ จะเข้าใจเลย อ้าวไม่เดินแล้วครับไม่ไปแล้วครับ ไม่ไปแล้วครับ งานเข้าหรือเปล่า อ่าได้ท่อนมะพร้าวแล้ว ติดท้องครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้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  เอาเอาเอา เอา โอ้ไปแล้วครับถึงแล้วครับโอ้ สุดยอดเลย โอ้ลุ้นลุ้น ลุ้นลูกนี่ลุ้นยิ่งกว่าแม่อีกครับ ยังไงยังไงหนูก็จะช่วยแม่ให้ได้ว่างั้น หนูไม่ยอมปล่อยแม่ไว้อยู่ในโคลนหรอก หนูจะต้องช่วยแม่ให้ได้ ถึงแม้ว่าหนูจะเสี่ยงหนูก็จะเข้าไปครับ อยู่บนไม้นี่ปลอดภัยแน่นอน นี่เข้าไปใกล้แล้วครับ พอเข้าไปถึงไม่รีรอครับ ทำการขุดทันที ขุดดินด้านหน้าครับ ขุดรอครับผมรอจนกว่าทีมงานจะมา ทีมงานจะเอาไม้มานะครับเดี๋ยวเราค่อย อ่ะกลับมาชมปฏิบัติการกันต่อแล้วกัน นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ